ในโลกที่แสนน่าเบื่อโปเกมอน
ใช่โลกน่าเบื่อมากตอนนี้ไม่มีอะไรทำนอกจากปั่นจักรยาน
นี่แหละนี่แหละเออโยกโยกเอาแล้วไม่กินเลย
เจ็บคอ
นี่แหละนี่แหละ
ติดโควิดสักคน
เออ
โอ้โหเดือด
ไม่แล้วเพื่อน โอ้ไม่ร้อนจัง
ร้อนโคตรนี่เนี่ย
ต่อไป เอาไป โอ้ยเสียงดังน่าเกลียด โอ้โหเสียงดังเลย
ปีแบะ
เป็นบลูเบอร์รี่
เออ ต่อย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 เฮ้ยอะไรเป็นไหนบ้านะเสียงดังจังตุ่ม แบะออก แบะ แบะ ตุ่ม
เออแบตหมดแล้ว
เฮ้ยกล้าจะไฟเลย
มานี่เลยยิงอ่ะโอ้ย
ยำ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 กินทุกอย่างที่ขวางหน้า
ยำยำยำ
ยำยำยำโอ๊ย
เฮ้ยโอ้ยเอาไปเลย
เอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย
ไม่
เอามาให้เดี๋ยวนี้
ไม่
โอ้ยนอน ฮะ
โน่
อะไรมาให้นั่น
ไม่ เดินไปกันนะ
ไอ้ ตั้ง
โอ้ย
ยำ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 
ยำยำยำ ยำยำยำ
ยำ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 ไข่ก็ คอ ไอ้จะดึงดึงดึง
เออ
แอะโอ้
ไม่เลย
กินนี่มันเอาออกมางับ อ้าวเป็นไงบ้าง เออ เออป้าตายแอะ ไอ้ก็โลกบุ่ม
เฮ้ยโยที่จริงนั่นเหรอ
ไอ้พี่
ไฟฟ้า
โอ้โห เออปุ่ม
โอ้ย
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ my god เอาเราสร้างเราไม่เลย
ว้าวช่วยด้วย
อย่าไฟฟ้าผ่า
ใครเป็นกวนตอนนี้ไอ้นั่นใช่ไหม นี่ ตกไป
ยิงไฟฟ้าไปก่อน
โอ้โหโอ้โหไม่โดนไม่โดนสักนัดไม่โดนสักนัดไม่โดนสักนัดตีเด็
โอ้ย
โอ้ปัง ฮาเมทาเม โอ้
โอ้ย
ฮะอุกกาบาตมา คิดน่าจะรอดไปกว่า ตบ ฉันชนะ
เออ
เอ้ยเอ้ย
เออ
ฉันชนะ
มาดิ
เฮ้ย อีกตัว
มาดิ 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 เออ มาเลย
เขาเจอ เออ อะไร โอ้โห เต็มๆ พลังโกคู ปาม ปาม ปาม
ไม่โดน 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 ไม่โดน
ไอ้บ้านี่มันน่าเกลียดเกินไป เพราะฉะนั้นพลังสว่านพิฆาต
โอ้ my god
ตูม
เออ แต่ที่หน้าโปเกมอนภาคที่สองงี่เง่าอีก
งี่เง่ามาก ดูคลิปต้นฉบับกูด้วย ช่องอะไรก็ไม่รู้ เออ เขียนว่าโปเกมอนแบทเทิลแค่นั้นแหละ นี่เด็ก เออ อ้า ตาย
เออ
เฮ้ย เฮ้ย ไป ตายกู โอ้ย ได้เวลาต่อยทุกตัว ปาม เปียว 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 เอฟเฟกต์เสียงอะไรเยอะเลย เพราะว่าแถวนี้มันเยอะ เฮ้ย อะไร มันวุ่นวายมากเลยค่ะ
เดี๋ยว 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 วันนี้วัน
เออ ได้มาแล้วก็ ครับ สวัสดีครับ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เวลวัน I am เวลวัน
โอ้ย คือเก๋ปลาวาฬนี่จัง มันงี่เง่า
อะไรเนี่ย โอ้ แต่ว่าสงสัยว่าทำไมตัวเองลอยได้
เรื่องไฟจะไอ้เจ๊
โอ้ อื้อหือ
ไฟจะเป็นกา
ตุ่ม เออ ตายกันไปเลย ได้จากไหนวะ
โคตรเหม็นเลย น้ำ
โอ้ย
โอ้
แตะ
เออ เหม็นใช่ไหม
เงียบ
หืม
ตุ่ม
อ่า
อ้าว เงียบ
เออ จอมเตง
ปิ้ว
น้ำแข็งพิฆาต
โอเค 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 กดตรงนี้แล้วก็
อ่า
เออ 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 แบะ อ้า ตุ่ม
เอ๊ะ จะทำไรน้ำแข็งพิฆาต
เฮ้ย จะหลบได้ไปไง ก็จะโหยเต็มไป มันกากเกิน
น้ำแข็งพิฆาต
เออ เอาแรงไปแล้ว
น้ำ
สายเบิร์น สายเบิร์น เออ
เฮ้ย คิดว่าจะสู้กูได้เหรอ ไฟแม่งพิฆาตเลย
อ้าว ฟัง
แตะ
เฮ้ย ไอ้พวกนี้มันเป็นอะไรวะเนี่ย
อย่าตัดโล
เอ้ย
เก็บจะดู
เออ ด่านนี้
เยอะๆ
แกต้องโดนบาย ตุ้ม ภูเขาทับ เฮ้ย ตัวอะไรวะ โอ้ ก็อดซิลล่าหรือเปล่าวะ มาบัดเดียวเลย เอ้ย มาแล้ว โอ้ หลบได้ หลบได้ เฮ้ย โอ้
โคตรโง่เลย โอ้
บัก โง่ จุดนั่นแหละ หลุมดำ นี่ตรงนี้
แล้วนี่จะแตก
เออ ดีด้วย ดูด งำ ดูด ดึง
โอ้ โอ้ย เอาไปเลย
What the
โอ้ โอ้ย เอาเราไปหมดเลย เออ
สะท้อน
กัน
ตูม
นะ เอา
โอ้โห ใครจะรอดไหมเนี่ย เออ ไอ้เพื่อน ไหนรอดนะ มีตัวไหนบ้างรอดบ้าง อ้าว ไอ้นั่นรอด เราเวอร์ เฮ้ย
จะตายได้อีงี่เง่า
เรียกไปเปิดเปิด ไปแล้ว เออ เฮ้ย ระบาดนะ โอ้ย ร้อน นี่ก็เป็นเหล็กไม่ใช่เหรอ
โอ้ my god ยาม จับลงไปแม่ง
ย่อม โชคดีนะเพื่อน บิด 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 ไง
เย้ ไอ้โง่
เฮ้ย ไม่
เงียบ อร่อยดี มา
เอา โดนจิ้มด้วยไอ้ตัวนี้
เออ เอา ยำ ยำ
นี่ ไหนดูสิ อ้าว เหลือสี่ตัว สองตัวหายไปไหนวะ ขึ้นมานั่งสมาธิ อะไรกันนะ
อ้าว
ฉันจะแน่เลย
ตกนี่แหละ
เงี้ย เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
So, the digital
Legendary โปเกมอน อ้าย อยากตาย อ้า ปิกาจู ตุ่ม เออ โอ้ ก็ โอเค เวลาแล้ว
ไหนกันเนี่ย
น่าจะมีอะไรแถวนี้ทำบ้าง เฮ้ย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  นี่เลย
อ่า
แบบ ใครว่ามาเนี่ย เฮ้ย นี่แน่
เง่า
เงี้ย <coughs> โควิดอะไร
อืม
ตุ่ม ไอ้บ้าจะตาย
เออ เออ
เงี้ย เฮ้ยมาดิเพื่อนบัก ตืมบักบักบักตืมบัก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 เพ่บักบักบักตืม เสือบ้ามาไงเพื่อนโอ้ยเดี๋ยวนี้
ไม่ตายเถอะ
เนี่ยไอ้
ไอ้เหี้ยโอ้ my god เกิดอะไรขึ้น
เอ้ยมาแล้วโอ้ยโอ้ยจิตมาเรียกเลยมาที่ไอ้บ้านี่ โอ้โหไอ้บ้า
ไปจ้า
ไป แบบยี่มาโอ้โห
แล้วแสงแกมันโง่
เฮ้ยโอ้เจ๊หลบเป็ดหลบเป็ดหลบเป็ดได้ไหมหลบเป็ดได้ไหม
จิ้ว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 
เงี้ย ตุ่ม
เออ
โอเคไป ไปแต่ว่าไปที่ไหนก็ได้
นะ
เดี๋ยว
เนาะ เออ
ไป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 ทุกที่ไปทุกที่เกมเลยก็ไป
ฮะ
ไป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 
เนี่ย
เฮ้ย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 
อืม เยอะ
ผ่าทุกที่ผ่าทุกที่ผ่ามัน
โอ้ย เยอะ
จะหลบได้โอ้โห
แกมันโง่
เฮ้ยเลย
โอ้ย
ไอ้ มาตีตีเอ้ย ดูดแม่ง ปิ้ว โอ้ขา <coughs> เจ็บคอ <coughs> โอ้ดาบออกมาสักอัน เออ
เออกอจอนกอจอน
โอ้โคตรเจ็บ
เออ เออ
นี่ได้ท่าเดิน ถึงเวลาหยุดการทำงานแล้วก็ต้องสู้กับตัวนี้
ไม่มีปัญหาหรอกจะฆ่าแกไปมึง
กากว่ะโอ้ I am Godzilla
อย่า
ปุ่ม นี่เสียง
มันก็ตัวอา อาละลายตามอะไร
I am Godzilla
เฮ้ยไกลมาบุกอีกแล้ว
ตุ้ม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 
เนี่ย ไอ้คนโลกงี่เง่า
ได้เวลาโชว์พลัง นี่เด็ โอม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 เล่นซะทำลายโลก เอ๊ะอะไรวะ
แกมาปลุก
ยังปกติอยู่ไป
เออ
เป็นไรไหม บัก ปึ๊บ คราวนี้โคตรเหมือนจริง เปียวเปียวเปียว ไก่ย่าง เรียบร้อย
เย้
โอ้โห หลบได้ ลงโถส้วมไป ไอ้ตัวบ้า เนี่ย ไม่มีใครชนะไคโอกาได้ ยกเว้นแรคคูซ่านะ
เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย เอาไปพลังพิฆาต
โอ้ ไปก่อนนะ
โอ้
โอ้ย หยุดเลย ไอ้บ้านี่ หยุดเลย
เย้
งำ
โอ้ย ทำไมมันแข็งแกร่งขนาดนี้
ตุ่ม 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 เฮ้ย เอ้ย เป็นไง ทำลายดวงจันทร์ โดนยิงรัวๆ เฮ้ย เฮ้ย แกต้องตาย
แกมันโง่ แกต้องตายซะ งี่เง่า เฮ้ย ไม่โดนหรอก
เป็นไง
ตายซะเถอะ
นี่ไง ไปก่อนนะ ปิ้ว แต่โปเกมอนฟาร์ม
เออ
เนี่ย อีกตัวหนึ่ง นี่
นี่
โคตรแหลกเลยเมื่อกี้ เทพเจ้าโปเกมอน รู้แล้วทำไง ดูดพลังดวงอาทิตย์ไปเลย โลกนี้กำลังพินาศ แล้วแม่งก็แหลกด้วย สองสามตัวนะ
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห เห็นเลย
ย่า
สะท้อนไปเลย โอ้
อุ้ย แข็งแกร่งขนาดนี้
Chaos Control อะไรตัวนี้ทั้งหมดเลย ยกเว้น
เออ
ปุ้ม
เออ
ตีออก ออก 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 พลังเหนือธรรมชาติ พลังเหนือ
มันหยุด
ธรรมชาติ
มันโง่ชิบหาย
มาเลย
หยุดเวลา ต้องจัดการอีกชั้นเมื่อไหร่เนี่ย
เอ้ย เสียงโคตรแรง โอ้ย เสียงแบบดัง
ได้เวลาต้องตาย
มีสองฉากจบ ถ้าใครอยากรู้ไหม
จับมัน
ดูทางขวาดีๆด้วยว่ามันตัวอะไร นั่นไงตัวขวา